ถึงแม้ว่าพี่เนี่ยจะเล่น FREEFIRE ไม่เป็น แต่พี่เนี่ยอยู่ rank Grandmaster นะเว้ย เจี๊ยบ
You're actually pretty good. Hey, calm down. Calm down. Ow. Yeah, how'd that feel? Ow! My pinky! Ow! Ow! Okay.
โอ๊ยเอาไงอะ
เอาเส้นเล็กครับลุง เอาเส้นเล็กครับ ไม่ใส่ผักของผมไม่ใส่ผัก ของผมเอาหมูหมกนะ
ให้เจ้าเป็น
กะหล่ำปี
ให้เจ้ามี
ปลาจริงจัง
ให้เจ้าเป็น
ความหวังของแม่ต่อไป
วันนี้เนี่ยผมก็มีคำคมนะครับ เอาไว้บอกรักสาวๆนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเดินละเมอ แต่หัวใจผมรักเธอทุกลมหายใจ
แม่ หนูติดผี แม่พาหนูออกไปที หนูเลิกไม่ได้